กับใครนะพี่อะไรนะ
พี่เจเจตลินครับส่วน
โอ้โห
ส่วนน้องเจมส์ได้คู่กับพี่คัตโตะวงลิปตาและน้องเฟย่าได้คู่กับพี่ยาย่าหญิง
พี่ยายาหญิงคัตโตะนะคะแล้วก็พี่เจโอ้โหตอนเราได้คู่กับพี่เจเลยรู้ดีใจไหมเป็นไงบ้าง
โอ้โหดีใจมากเลยครับพี่เจแบบสอนดีมาก
เหรอ
สอนทั้งแบบการ act การแบบยังไงอะร้องเต้นแบบแล้วก็สอน performance แล้วแบบมีแบบสอนวิธีการ entertainment คนที่เมื่อกี้ใช้อยู่อะนั่นน่ะพี่เจสอนมาหมดเลย
เหรอคะ
และที่พี่เจสอนดีสุดนะครับนี่พี่เจบอกไว้ว่าการที่ผลจะออกมายังไงเราไม่ต้องสนขอแค่เรา entertain คนดูที่ดีที่สุด
โอเคเลิศมากเลยนะคะน้องเจมส์ล่ะคะพี่คัตโตะเป็นไงบ้าง
อืมก็สอนแบบ ถ้าบางทีถ้าก็โดนซ้อมหนักเลย
อืมดีแล้วเราจะได้เก่งๆไงลูกอือฮะ ชอบไหมชอบพี่คัตโตะไหมคะ
ชอบครับ
ชอบนะพี่คัตโตะก็น่ารักมากๆเลยนะคะน้องสุดสวยของเราล่ะคะเจ้าหญิงของเราพี่ยายาหญิงเป็นไงบ้าง
ก็พี่ยาย่าหญิงก็ เวลาบางครั้งนะคะพี่ยาย่าหญิงให้ซ้อมแล้วก็ตอนที่ฝึกร้องเพลงนินจาพี่ยาย่าหญิงกับเฟย่าก็งงว่านินจาคืออะไร
อ๋อเหรอ แล้วนินจาคืออะไรอะลูก
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
และนี่ก็คือความน่ารักน่ารักของน้องๆทั้งสามคนเลยนะคะซันเดย์เฟรย่าแล้วก็น้องเจนนะคะเราใช้ผลิตภัณฑ์เด็ก D-nee แล้วก็จะทำให้เราอารมณ์ดีดีๆนะ
ค่ะพี่กบวันนี้พาน้องณดาออกงานอีกแล้ว วันนี้พูดถึงงานนี้นิดนึงค่ะ
ใช่ ก็วันนี้มางาน D-nee ค่ะ ครบรอบสิบปี อ๋อใช่ <laughs> วันนี้มางาน D-nee ครบรอบสิบปี D-nee ค่ะ ก็ เอ่อ ปกติก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของ D-nee บางตัวอยู่แล้วนะคะ ก็พาเขามาก็สนุกค่ะ มีกิจกรรมเยอะ
วันนี้พาณดาร่วมกิจกรรมอะไร
ยังไม่เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไป แต่ว่าตัวตัวกบเองตัวคุณแม่ขึ้นไปไปร่วมพูดคุยกันบนเวทีแล้ว แต่เดี๋ยวสำหรับคุณลูกเนี่ยก็คงจะมีเดี๋ยวไปเล่นม้าหมุน แล้วก็เดี๋ยวไปเดินดูตามซุ้มต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้พาน้องออกงานน้องงอแงไหมคะพี่
ไม่งอแงเลยค่ะ ปกตินะดาเจอคนจะไม่งอแง แต่ว่าจริงๆเนี่ยถึงเวลานอนเขาแล้วก็ ก็ไม่รู้จะงอแงเมื่อไหร่ค่ะ ตอนนี้ไม่ตอนนี้เขาส่วนใหญ่เขาเจอคนเขาจะชอบอะค่ะ ก็ไม่งอแง
พี่กบบอกว่าจะไม่พาน้องออกงานแล้ว
ไม่ไม่ไม่ถึงกับขนาดจะไม่พาออกงานแล้วค่ะ แต่ว่าอาจจะอาจจะ เพลาเพลาค่ะเพลาเพลาลงหน่อย เพราะว่าเป็นห่วงเรื่องตาเขานิดนึงอะค่ะ เจอแฟลชเยอะ เจอแฟลชเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กลัวเดี๋ยวจะเดี๋ยวมันจะในระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่าง
แล้วดานุ่นอะไรคะ
อย่างวันนั้นไปงานที่ประกวดเด็กแล้วมาวันนี้น้องแบบงอแงอะไรอย่างงี้ไหมคะแบบว่าไม่ยอมมาอะไรอย่างเงี้ยมี
ไม่มี ไม่ไม่อะค่ะ ชอบออกนอกบ้าน
ชอบออกนอกบ้าน
ชอบไปงาน ชอบเจอคน
ค่ะ
ชอบมาก
อย่างนี้มีแววหรือยังคะมีแววที่จะแบบว่าเป็นศิลปิน
<laughs> เขาก็ชอบ acting นะคะ เขาก็ชอบ acting เพราะว่าดูเหมือนตอนนี้จะ acting เยอะมากอะ <laughs> เหมือนแม่แม่ acting เยอะๆหน่อย เขาก็จะแบบเวลาจะเห็นขยะอย่าอย่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบอีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ให้ทำหน้าให้ทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ให้ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็หัวเราะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำได้
เริ่มเริ่มพูดได้เยอะหรือยังคะพี่
พูดพูดก็พูดได้เยอะแต่พูดคำเดียวอะค่ะ เป็นคำเดียวได้เยอะแต่ยังไม่พูดสองพยางค์สองพยางค์ได้บางคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะสองพยางค์ยังน้อย แค่คำเดียว
คุณพ่อมีห่วงไหมคะแบบว่าพี่ปุ๊กมีห่วงไหมแบบพาน้องออกมาเจอคนเยอะๆกลัวจะแบบ
ไม่ห่วงไม่ห่วง เพราะว่าด้วยโดยปกติกบก็เป็นคนของประชาชน ด้วยปกติของพี่บุ๊กก็เป็นคนของประชาชนด้วยอาชีพการงานของเขานักการเมืองอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ คือณดาเลี่ยงไม่ได้ที่ทุกคนจะทักณดาเลี่ยงไม่ได้ที่จะเป็นเป็นที่รู้จัก ซึ่งตอนนี้เขาก็เป็นที่รู้จักของหลาย ๆ คนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ถามว่าห่วงไหมไม่ห่วงคือตัวเขาก็ชอบแล้วก็
ค่ะ
รู้สึกดีที่เขาที่เขารู้สึก ชินคุ้นชินต่อการเข้าสังคมที่มีคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วกลับบ้านไปนี่จะมีกับไอเทียอะไรอย่างงี้
สลบเดี๋ยวก็ขึ้นรถก็หลับแล้วค่ะขึ้นรถก็หลับอย่างเงี้ย
โอเคค่ะให้พี่กบฝากงานนี้นิดนึง
ค่ะก็สำหรับคุณแม่แต่จริงๆวันนี้เป็นวันเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับสำหรับคุณแม่ทุกๆท่านนะคะที่ หรือว่าคนที่กำลังจะเป็นคุณแม่ยังไงก็ฝากว่าขอให้ ขอให้ใช้ความรักกับลูกเยอะๆนะคะแล้วก็ขอให้มีความสุขสนุกกับการเลี้ยงลูกแล้วก็อย่ารู้สึกว่ามันเป็นภาระที่หนักที่เหนื่อยมันหนักมันเหนื่อยจริงๆอันนี้ต้องบอกว่ามันหนักแล้วก็เหนื่อยมากแต่ว่าอย่ารู้สึกว่าโอ้ยมันหนักมันเหนื่อยไม่ไหวแล้วเราก็หาทางที่จะแบบผ่อนคลายตัวเองลงบ้างและที่สำคัญก็คือ มางานวันนี้ก็ต้องบอกว่าเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับลูกใช้ผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนต่อเด็กแรกเกิดจนถึงในช่วงขวบขวบถึงสองขวบปีแรกสำหรับเด็กเล็กนะคะแล้วก็แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่แพ้สำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ยเลือกดูผลิตภัณฑ์ที่ที่เหมาะกับลูกของตัวของของคุณด้วย
หนูขอถามอีกนิดนึงค่ะพี่กบพี่กบจะคืนวงการละครเมื่อไหร่
ยังค่ะตอนนี้ยังค่ะ ค่ะขอดูลูกก่อน <laughs> ยัง
ขอบคุณค่ะ
ก้มก้มสวยๆสวัสดีค่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายส่งจุ๊บทำไงจุ๊บ จุ๊บ บายสวัสดีนะคะนาดาไปแล้วนะคะบอกได้มาหมุน
บ๊ายบาย
จะเอาจะเอาอ่ะ
แต่ก็ชอบเล่นใหม่อ่ะ
ชอบมาก
น่าจะชอบเล่นไมค์
อยากเป็นนักร้อง
นะคะ
คือเป็นได้ทุกอย่างเพราะคุณพ่อคุณแม่คุณแม่เนี่ยบอกว่าคุณลูกมีพรสวรรค์คุณพ่อบอกอ่ะเดินเครื่องเต็มที่แต่ตอนนี้ขอพักตาก่อนได้ปะ
ค่ะ ไง
เออ
แววที่จะไม่ได้ให้ตามฝันแล้วเพราะเหมือนรู้สึกไม่ค่อยอยากให้เข้ามาอยู่หรือเปล่า
แต่น้องเป็นคนที่ไม่กลัวใครนะดาไม่เคยกลัวใครมีเดินเข้าหาอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยจะงอแงด้วยคุณแม่เขาเลี้ยงแบบต้องบอกว่าคุณกบเนี่ยเขาผันตัวจากการเป็นนางเอกไปเป็นคุณแม่ได้อย่างแบบ
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม ใช่ใช่ ที่หนึ่งเนาะแบบที่สุดเลยเพราะว่าเหมือนเขาทิ้งแบบทุกอย่างที่เขาทำมาเลยนะ
อืม ค่ะ
นะคะ